ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อยู่กับรายการ
เปียถูกเปีย
แม่มื้อนี้มื้อหนูสิพามากิน
เต่าบิน
เต่าบิน
เต่าบินมีในสารคามค่ะ ตู้แรกเออ
อ่ะตู้แรก
ตู้แรกในสารคาม
ใช่พวกหนูอ่าพวกหนูจะพามากินเต่าบินอ่าเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะให้เปียเป็นคนกด
เป็นไหมเนี่ย
อ่ะเอาเอานี้เอาของค่าสแกนเอาเช็คสิทธิ์สมาชิกว่าแมนถ้าต้องสมัครสมาชิกเหรอ
สมัครไม่สัมผัสง่ายกินอะไร เอา
เอาเลย
อะไรดี
เดี๋ยวหนูทายให้เบิ่ง
เอาโอริโอหวานพอดี โอเค เราต้องเลือกอะไรไหม รับหลอด โอเค รับหลอด รับฝา รับทุกอย่างเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซื้อเลย
เอา
เลือกวิธีจ่ายเงิน พร้อมเพย์สแกน
สแกนสแกน
มา
เอาของข้าไปสแกนก่อน
โอเคโอเค
อันนี้เดี๋ยวสแกนกัน น่ะ
สแกนนะหรือสแกนเออ
น่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบห้าใช่ไหม
ห้าสิบห้าใช่ห้าสิบห้าบาท ยืนยันโอเคเสร็จแล้ว
อ้าว แล้วทำยังไง
รอสิคะยังไงเขาจะบอกว่า อยู่ไหนอ่ะ
ใส่เบอร์มือถือดิ
อันนี้จะมีสะสมคะแนนให้
นะ
โอ้ยแล้วก็มีอันนี้ให้ด้วย วินาที
ว้าวได้อีกแล้ว
อ้าวเคยกินแล้วบอก
เคยแล้ว ไอไปกินอยู่กรุงเทพไงปิด
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อข้ายังไม่เคยกินเลย
รอเจ็ดสิบกว่าวิ
เออ รอก่อน
สั่งแก้วถัดไปเลยค่ะ
เอาสั่งแก้วถัดไปเลยค่ะ
กินอะไรคะ
เอา เออ อันนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวดิมึงมึงกันเด้อ อื
The beat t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 he beat
ม อุ้ยอยากกินโอริโอปั่นภูเขาไฟ
อ้าว แล้วทำไมไม่สั่งพร้อมกันล่ะ
อ้าวเหรอ
อืมไม่เป็นไร
อ้าวเออขอโทษขอโทษเอาใหม่
ไม่เป็นไรสั่งใหม่ หวานพอดี
เอาหวานพอดี เอ้ย เอาหวานน้อยหวานน้อยหวานน้อย
เอาหวานพอดีเชื่อเราโอเค
เออ อ้าวเหรอ อ๋อ
หวานน้อยใช่ไหม
ใช่ ช่วงนี้เจียนเฟย
อ๋อ减肥减肥是什么意思呢？
ลดน้ำหนัก ได้ไหม
ไป
อ๋อมันก็กดมาได้
แล้วก็สแกนใหม่ อ๋อ不是 ฉันทำไม่เป็น ก็ไม่ใช่
อ๋อคือกดออกว่าได้
เดี๋ยวได้ใจค่ะทุกคน
อืม
โอเค
กดเลย
เรียบร้อยค่ะ
อ่านี่ก็ซื้อว่าเปียคือกันนะคะเนี่ย เปียกับเปียมานำกัน เอิ้นเปียคนเดียวหันสองคน
แล้ว โอเคโอเคเสร็จแล้ว
เอ้ย นี่ไงได้แล้ว อ๋อแม่นบ่วะ
สแกนแล้ว
อ้าวได้ยังอ้าวทำไมมันมันคือบ่ไปวะ
ได้แล้ว
อ้าวมันโกงกูบ่เนี่ย
เอา โกงเหรอ ก็โอนไปแล้วนี่
อ้าว
怎么是这样
อ่าแล้วจะได้เงินได้เงินขึ้นมานี่
เดี๋ยวงั้นขึ้นตั้งไหนเนี่ย
เออบ่รู้ว่ะ
โอ้
อ่า อ้าว อ้าวอ้าว
อ้าว โดนกินเงินแล้ว
เออโดนกินเงินไปแล้วห้าสิบห้าบาท
ทำยังไงเนี่ย
ทำยังไง
แล้วจะทำยังไงต่อ
อ้าวเขาสแกนไหมติล่ะ
สแกนไม่ตั้งไหนมันเอาไปแล้วเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราสแกนใหม่เราก็อุ๊ยเราก็เสียเปรียบเราก็เสียเปรียบตั่ว
อ่า ใช่
อ้าวเราเฮ็ดจั่งใด มันคือบ่ออกวะ เฮ้ยมันบ่ให้มึงวะยกเลิกยกเลิกยกเลิก ยกเลิก อ้าวทำแล้วตู้เต่าบินกินเงินแล้วหนึ่งครับ
แล้วเราเราเอาจะเอายังไง
เปิดช่องรับเครื่องดื่ม อ้าว เสียเงินห้าสิบห้าบาทครับ
ฝาล่ะ
อ้าวคือบ่มีฝา
ฝานั่นไง
บ่แม่นบ่มีฝามาให้ติ
นี่นั่นไง เอากินเงินอ่ะแล้วจะมา
อ้าว แล้วเงินอีกอัน ห้าสิบห้าบาทไปไสอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ลองเฮ็ดใหม่กันน่ะห่ามันค้าง
เงินเงินออกไปไป
ออกแล้วครับผม
ใช่ไหม
เงินออกไปแล้วครับ
เงินอ่ะ เงินออกไปแล้ว
เออ
เปิดต้องโชว์
อ่า หรือว่ามันค้างวะมึง
มันจะค้างได้ไง
อันนี้ตู้เต่าบินกินเงินพวกหนูไปห้าสิบห้าบาทนะคะ พี่ๆทุกคน
ค่ะ
ใช่ แล้วทำไมมันไม่อันนี้วะ เออ เราจะทำยังไงดีอ่ะ อ่า
อ๋อ
สแกนมันก็สิแบบสแกนไม่ได้นี่
ใช่
รอก่อน
ต้องโทรหาไอ้นี่แล้วแหละ
อ่า มีปัญหาแล้วแหละ นี่มันก็เป็นอันใหม่เลยเด้
เออ ไปแล้วจะยังไง
เอ่อจะมาป้าน
จะมาบ้านซื้อแล้วก็โทรใหม่
ใช่ เดี๋ยว
ต้องวิจัย
ทุกคนวันนี้หนูมากดเต่าบิน
สามบท
แต่ว่าหนูไม่ได้กิน เพื่อนได้กินคนเดียว เพราะว่าของหนู
ฮะ
มันไม่ออกมา
แล้วแต่ว่าหมูชวนไปเที่ยวแถวๆนี้แหละ
หนูเสียเงินเล่นห้าสิบห้าบาทค่ะพี่ๆทุกคนเฮ็ดจั่งใดดี
อืม บ่มื้อนี้บ่ทันเมียเมียมื้ออื่นเช้า
หนู หนูต้องกดใหม่บ่หรือยังไงแซ่บบ่
มื้ออื่นเช้าไหม
จบการรีวิวรถนะพี่ๆทุกคน
เออ
หนูบ่ได้กินเต่าบิน
สงสารหนูได้กินคนเดียว
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่เต่าบินกินเงิน
ได้
เต่าบินกินเงิน
แก้วนี้ถือว่าเป็นแก้วนี้มูลค่าหนึ่งร้อยสิบบาท
เออหนึ่งร้อยสิบบาทแม่น
เพราะว่าสั่งสองแก้วได้แก้วเดียว
อืมงงมาก หรือว่าเราเฮ็ดอิหยังผิดบ่
ไม่รู้
อืม
เอาก็กดตามแก้วแรกเลยนะ
ใช่
แต่ตอนโอนตังแล้วโอนไปแล้วเขาไม่รันระบบให้
ทำไมไม่ได้กิน ใช่แก้วบ่ออกมาแหมพี่ๆทุกคน
อืม ใช่ใช่
ก็เลย บ่ได้กิน
ได้กินแก้วเดียว
จบ ได้ได้กินแก้วเดียว อันแก้วแก้วนี้มูลค่าหนึ่งร้อยสิบบาท
หนึ่งร้อยสิบบาท
เออ
คิดเป็นคูณสองเลยแล้วกัน
ใช่หนึ่งร้อยสิบบาท งงมาก หนูไม่ได้กิน แต่ว่าเพื่อนได้กิน
อืมเปียเปียน้อยไม่มีบุญ
ใช่ หนูว่ามีบุญเต่าบินจะบ่ได้กินอีกแล้ว <laughs> เต่าบินจะไม่ได้ขายให้พวกหนูอีกแล้ว โอเค จบการรีวิว พี่ๆอย่าลืมกด
กดไลค์กดติดตาม กด subscribe
กด subscribe บ๊ายบาย
บ๊ายบาย